เย็นแล้วให้รีบกลับบ้านไป ไม่ควรเลยไงอย่าหาว่าฉันไม่เตือนพวกเธออาจจะอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล พอแล้วฉันลองให้แน่ใจ ไม่แค่ไรนะไหนก็ไม่กลัว I'm not afraid 'Cause I own my life. Let's break this maze.
วงกตเรื่องเฮี้ยนหลังห้อง คาบที่สองพลูด่างตอนต้น
เอาดินวิทยาศาสตร์ใส่ลงไป และถึงปักพลูด่างตามลงไปนะจ๊ะ
ได้ครับ
จากนั้นรอยเชือกทำเป็นที่แขวน รู้ไหมจ๊ะว่าประโยชน์ของพลูด่างคืออะไร
อืม
นอกจากจะช่วยให้ห้องเรียนดูร่มรื่นแล้ว ยังช่วยดูดสารพิษให้เราอีกด้วยนะ
เอ๊ะ เงียบเงียบถ้าฟ้องครูแกโดนต่อยแน่ พวกเราน่ะชอบแกล้งคนที่สุด ชั่วโมงเรียนมันน่าเบื่อจะตาย ไอเด็กเรียนพวกนี้ก็ปอดแหก ไม่กล้ามีปากมีเสียงสักคน
ฉันก็ด้วยอ่ะแย่ชะมัดเลย
พวกเราก็เลยคุมห้องได้แบบสบายๆเลย จะไถตังหรือว่าแย่งขนม
เฮ้ยเอาตังค์มาหน่อยเด้
แต่ว่า
หรือว่าจะจับหน้าอกของพวกผู้หญิงยังไงก็ไม่มีใครกล้าฟ้องครูสักคน แบบนี้สิพวกเราเลยเจ๋งสุดๆ
นี่คุณครู มีคนแกล้งเพื่อนครับ
เฮ้ย ฮะ
ใครวะ
จริงเหรอ ตายแล้ว ทำไมเลอะเทอะแบบนี้ล่ะ หมดค่าพวกเธอไปเจอครูที่ห้อง ฮะ ส่วนเธอครูจะพาไปล้างตัวนะ
ครับ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครกล้าฟ้องครูแท้ๆเสียงเมื่อกี้มัน ไอ้วงกต ไอ้หมอนี่เข้ามาเรียนตอนไหนจำไม่ได้ เห็นท่าทางหงิมๆไม่คิดว่าจะกล้าหือกับพวกเรา <laughs> กล้าดีนี่ไอ้วงกต พวกฉันจะให้เวลาแกสามวินาที
ใช่
รู้ใช่ไหมว่าควรจะพูดแก้ตัวยังไง
ก็ได้ ฉันเองก็อยากจะพูดเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน อีกแค่สามครั้งนะ พวกขยะ
ฮะว่าไงนะแกว่าใครขยะวะ
เฮ้ย เฮ้ยครูกลับมาแล้ว
นี่ นี่ ไอ้วงกตมันกล้าหือกับพวกเราขนาดนี้ ต้องสั่งสอนให้รู้ว่าใครเป็นใคร
แบบนี้นะไม่กลัวไอ้วงกตเอาไปฟ้องอีกเหรอ
เออ นั่นเด้
ฟ้องไปก็ไม่มีหลักฐานหรอกมารอดูพรุ่งนี้ดีกว่าว่ามันน่ะจะทำหน้ายังไง
แทบรอพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้ว
เออ จริงด้วย อยากจะเห็นหน้ามันจริงๆเลย
ใช่ไหมล่ะ
เช้าวันต่อมา
ฮะ
เฮ้ย
เออ เฮ้ย โห ฮะ ฮะ ทำไมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวะใครมันมาเก็บโต๊ะไอ้วงกตวันเนี่ย นี่
นี่พวกนายนะ เหลืออีกแค่สองครั้ง
สองครั้งอะไรของมันวะคิดว่าตัวเองเจ๋งนักหรือไงฮะไอ้วงกต ดีละ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เฮ้ย <laughs> กรีดรองเท้ามันซะเลย
สมน้ำหน้ามาชะมัดเลย
พักเที่ยงก็เดินเท้าเปล่าไปกินข้าวเถอะนะ อ๋อเฮ้ย เออ อะไรวะเนี่ย ทำไมรองเท้ามันไม่เป็นอะไรเลยล่ะ
พวกนายพูดเรื่องอะไรกันเหรอ เออ จะว่าไปนะ เหลืออีกแค่ครั้งเดียวแล้ว
เฮ้ยมันคืออะไรกันวะพูดมาตรงๆเลยสิ
ไอ้ ครูคะ มีคนทะเลาะกันค่ะ
เฮ้ย
ว้าย อีกแล้วเหรอ
ฮะ
นี่พวกเธอทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่เข็ดใช่ไหม
อ๋อ
มากับครูเดี๋ยวนี้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อฮะ ฮะเฮ้ยต้องเอาคืนไอ้วงกตให้ได้
ครั้งสุดท้าย ก็จะถึงเวลากำจัดขยะแล้ว ขอขอบคุณการ์ตูนลิขสิทธิ์จาก Punica และโคมิโคไทยแลนด์ ถ้าใครอยากอ่านเพิ่มอีกแล้วก็ มีอยู่ในแอปอ่านการ์ตูนโคมิโค หรืออยากจะติดตามผลงานของฉัน ไปที่เพจ ghostroom ผีบ้านแกสิ แล้วก็ฝากกด Subscribe Punica Channel เอาไว้ด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า และสัญญากับฉันว่า รักฉัน สนับสนุนฉัน อย่าละเมิดลิขสิทธิ์
เย็นแล้วให้รีบกลับบ้านไป ไม่ควรเลยไงอย่าหาว่าฉันไม่เตือนพวกเธออาจจะอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล
พอแล้วจะลองให้แน่ใจ ไม่แค่ไรนะไหนก็ไม่กลัว I'm not afraid 'Cause I own my life. Let's break this maze.
Gotta break this maze of fear. I gotta break this maze of fear.
ก่อนจะสายไป